อัปเดตเบื้องหลังคดีคุณลูกหมีและคุณปูมัณฑนานะครับ หลังเจรจาไกล่เกลี่ยกันเมื่อวานนะครับผม เรียกว่าเป็น Talk of the Town เลยนะ ตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีแบ่งฝั่งนะเป็นฝั่งของคุณลูกหมีนะชาวโซเชียลเนี่ยแตกออกเป็น2ฝ่ายนะตอนนี้แล้วก็เริ่มมีกระแสนะมาเข้าข้างทางคุณปูมัณฑนาบางส่วนนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทัวร์ไปลงทางฝั่งลูกหนี้ก็คือฝั่งคุณปูนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะครับผม ได้รับข้อมูลข่าวสารมานะ Exclusive เลยนะจากทีมงานทนายของทาง ฝ่ายทางคุณปูนะฮะซึ่งเป็นรุ่นน้องของทางผมนะครับซึ่งทำงานอยู่กับทาง ฝ่ายอาจารย์ประมาณนะครับก็อัปเดตโทรไปนะฮะวันนี้เนี่ยช่วงบ่ายๆเนี่ยก็โทรไปสอบถามว่าเฮ้ยมีความคืบหน้าอะไรยังไงมีเรื่องไหนที่จะสามารถเปิดเผยเอามาเล่าให้กับ FC หรือผู้ติดตามฟังได้บ้างนะซึ่งบางส่วนเนี่ยบางช่วงบางตอนเนี่ย อาจจะขอเก็บเอาไว้นะเพราะว่าเป็นเรื่องความลับทางคดีที่ทาง ทีมงานทนายก็ไม่ได้เปิดเผยมาแต่ว่าจะเล่าเท่าที่จะสามารถเปิดเผยได้นะเอางี้นะฮะคลิปเมื่อวานที่ลงไปเนี่ยนะครับเรื่องของทางคุณลูกหมีนะครับที่ ออกมานะครับ โต้นะฮะผ่านสื่อใช่ไหมครับมาร้องผ่านสื่อนะว่าทางคุณปูมัณฑนาเนี่ยนะครับเป็นหนี้นะจริงๆก็เข้าใจอักษรย่อปอปานะดารานางเอกปอปานะจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะ ก็ได้รับ การคอมเมนต์ได้รับการตอบรับนะมีผู้ชมนะติดตามเยอะแยะมากมายเลยนะวันนี้ก็เลยมาอัปเดตกันต่อนะ การที่นะผมเมื่อวานผมก็ลงไปว่าการที่เจ้าหนี้ทวงหนี้ผ่านโซเชียลเนี่ยถ้าไม่ใช่เจ้าหนี้ที่เป็นเจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับจะไม่ผิดพรบทวงหนี้นะทีนี้ไปดูว่าเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยจะผิดไหมนะผมก็ถาม ทางทีมงานทนายไปนะครับว่าในส่วนไหนบ้างที่จะไปดำเนินการแจ้งความนะก็ได้รับคำตอบมาว่าไอ้ที่โพสต์ Facebook เนี่ยนะซึ่งผมก็ดูแล้วล่ะไอ้ตัวที่โพสต์ Facebook ที่ทางคุณลูกหมีโพสต์เนี่ยมันไม่ผิดหมิ่นประมาทนะ แต่มีบางช่วงบางตอนที่ไปออกบางรายการบางช่องนะ มีบางช่วงบางตอนไปออกบางรายการบางช่องบอกว่า ดาราปอปาเนี่ยนะครับไปโกงเงินซึ่งไอ้จุดนี้แหละที่ทางทนายของฝ่ายคุณปูเนี่ยมองว่ามันเข้าข่ายหมิ่นประมาทนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องการกู้ยืมเงินเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งถ้าไปพูดว่าโกงเนี่ย อันเนี้ยเป็นถ้อยคำที่หมิ่นประมาทและศาลฎีกาเคยรองรับเอาไว้นะฮะว่าเป็นคำที่ หมิ่นประมาทนะครับถ้าใช้ผ่านสื่อก็เป็นเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณามีโทษจำคุก2ปีปรับไม่เกิน 200,000 อันนี้ยกเรื่องของว่าเป็นลูกหนี้แจ้งความเจ้าหนี้หมิ่นประมาทอะไรนะ ว่ากันด้วยเรื่องข้อเท็จจริงก่อนว่าผิดหรือไม่ผิดทีนี้เนี่ย หลายคนก็จะมาโต้แย้งว่า อ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ย ทางคุณลูกหมีไม่ได้เอ่ยชื่อเลยนะ ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยบอกแค่ชื่อย่อเนี่ยจะผิดเหรอนะ ผมมักจะย้ำเสมอนะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะแม้เอ่ยชื่อย่อเนี่ยนะครับแต่ถ้าเวลาจำเลยเขาดำเนินการฟ้องคดีนะคนที่ถูกหมิ่นประมาทเขาฟ้องคดีนะ เขาก็จะไปเอาคนเนี่ยนะฮะมาอ้างต่อศาลว่าอ่านแล้วเข้าใจได้ว่านะหมายถึงใครนะครับ เขาไม่ได้อ้างลอยๆนะเขาต้องเอาพยานบุคคลมายืนยันต่อศาลนะแล้วศาลจะเป็นคนวินิจฉัยซึ่งหลายๆเคสเนี่ยการเอ่ยชื่อย่อเนี่ยถ้าหากว่าผู้เสียหายนะเขาพิสูจน์ได้ว่าหมายถึงเขา ศาลก็ลงโทษได้ครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องไปดูนะ ผมไม่อยากจะบอกว่าไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วไม่ผิดนะ ไม่เอ่ยชื่อเอ่ยชื่อย่ออาจจะผิดหรือไม่ผิดก็ได้ ถ้าผู้เสียหายเขาพิสูจน์ได้ว่าหมายถึงเขาก็ผิดนะครับถ้าพิสูจน์ไม่ได้ศาลก็ยกฟ้องแค่นั้นเองนะครับ ส่วนคำเนี่ยต้องไปดูคำเป็นหลักนะอย่าไปดูว่าเอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อนะไปดูคำเป็นหลักถ้าใน ที่โพสโซเชียลนะที่โพส Facebook นะครับไม่ผิดนะเพราะคำผมดูแล้วไม่ผิดแต่ถ้าเป็นในส่วนของรายการอื่นที่มีถ้อยคำว่าโกงเนี่ยอันนี้อาจจะผิดนะครับผม ทีนี้ก็ถามทางทีมทนายต่อไปนะครับว่า แล้วสรุปแล้วเนี่ยได้แจ้งความคุณลูกหมีไหมเมื่อวานเขาก็บอกว่ายังไม่ได้แจ้งนะก็เจรจาไกล่เกลี่ยกันที่สน.นะเมื่อวานนะครับเจรจาไกล่เกลี่ยกันเหมือนจะลงตัวแต่มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เจรจาแล้วไม่ลงตัวโอเคแหละว่ามูลหนี้อาจจะเป็นเรื่องของการโต้แย้งว่า เป็นกู้ยืมหรือ เป็นเรื่องของการฝากลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่ามันมีมูลหนี้ที่รับกันอยู่นะครับ ตัวเลข2ล้านหรือล้านสี่ก็แล้วแต่แหละนะฮะแต่รับกันนะฮะทางคุณปูไม่ได้ปฏิเสธนะทางยอดหนี้นะครับยอมรับว่าเป็นหนี้และพร้อมที่จะใช้ให้จริงมีเงินที่จะพร้อมที่จะใช้แล้วด้วยนะครับแต่ทีนี้แล้วเนี่ย ที่บอกว่านะฮะให้มาชนสลิปกันล้านสี่เนี่ยตอนแรกนะฮะตอนแรกอันนี้ exclusive เลยนะ ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะตกลงเหมือนจะดีลกันได้นะฮะ คุณลูกหมีก็ อาจจะคุยแบบว่าเหมือนยอมรับในจุดนี้นะครับว่าโอเคถ้าหากว่าจ่ายเลยอะไรประมาณนี้นะฮะจ่ายเลยจ่าย ล้านสี่ก็คือก็จะยอมรับนะฮะเพราะว่าชนสลิปกันไปกันมามันมียอดหนี้อยู่ประมาณนี้เหมือนกันนะครับแต่ส่วนที่เหลืออาจจะเป็นดอกเบี้ยหรืออะไรก็ว่ากันไปนะตามกระบวนการนะแต่ว่าผมก็คงจะเล่าไม่ได้นะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะที่มันทำให้การดีลเจรจาเนี่ยล่มนะก็ไปคิดเอาเองนะว่ามันล่มเพราะอะไรคู่กรณีสองฝ่ายอ่ะ เจ้าหนี้กับลูกหนี้อ่ะเขายอมรับหนี้ล้านสี่แล้วอ่ะเขาพร้อมที่จะจ่ายกันเลยนะถ้าหากว่าเซ็นยอมความหรืออะไรกันนะแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ผมเล่าไม่ได้นะครับว่าทำให้ดีลนี้ล่มไปนะแล้วก็ได้รับข้อมูลมาว่า วันที่16 กรกฎาคมนี้นะครับ ช่วงกี่โมงเนี่ยผมจำไม่ได้เดี๋ยวจะนัดเจรจากันอีกครั้งนึงนะตอนนี้ก็เป็นการโต้กันไปโต้กันมาผ่านสื่อนะไม่รู้ว่าจะไปจบตรงไหนเหมือนกันนะคดีนี้จะมีการฟ้องขึ้นศาลหรือเปล่านะหรือมีการเจรจาไกล่เกลี่ยกันจ่ายเงินกันคืนโดยที่ไม่ต้องดำเนินการฟ้องนะเรื่องนี้ก็ต้องรอดูนะครับแต่จริงๆแล้วถ้า ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับเรื่องนี้นะฮะหนึ่งคือถ้า เจรจาไกล่เกลี่ยกันจบเนี่ยดีที่สุดครับไม่ต้องฟ้องไม่ต้องเสียเวลาไปขึ้นศาลนะครับไม่ต้องเสียค่าทนายนะแล้วก็บางทีโอ้เสียหลายๆอย่างเลยครับขึ้นศาลนะมีค่าธรรมเนียมศาลอีกนะครับประการต่อมาเนี่ยการที่ลูกหนี้แจ้งความเจ้าหนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่สง่างามเหมือนกันนะเราตอนที่ไปยืมเขามาเนี่ยนะครับ เรา หน้าบางนะเราหน้าบางไปขอความช่วยเหลือเขาอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าพอเวลาโดนทวงหรืออะไรพวกนี้เราดันหน้าหนาขึ้นมา เราพูดผิดนะฮะเราดันหน้าบางใช่ไหมตอนไปกู้เนี่ยเราหน้าหนานะครับ <laughs> ใช่ไหมตอนที่โดนทวงเนี่ยเอ้ยหน้าบางเลยนะ เป็นฟืนเป็นไฟนะไม่อยากให้คนอื่นรู้นะว่าเป็นหนี้นะอันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะ เป็นเรื่องผิดปกติของทางลูกหนี้นะอ่ะนะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ